เฮ้ย สวัสดีค่ะเชอชวนชิมค่ะ เราจะมาทำเมนูฮอตฮิตกันค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้เชอมีหมู3ชั้นนะคะ ประมาณ500กรัมนะคะ วันนี้เราต้องทำการล้างตัวหมู3ชั้นของเราให้สะอาดนะคะเชอล้างเตรียมมาแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาต้มหมูกันเลยค่ะทุกคน จริงๆ ปริมาณน้ำมันแค่เอาแค่ให้ท่วมหนังหมูก็พอแล้วนะคะทุกคน รอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ใส่น้องหมู3ชั้นของเราลงไปเลยค่ะ โดยการที่พลิกด้านหนังลงไปนะคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนๆนะคะมาราดไปบนตัวน้องค่ะแค่นิดเดียวค่ะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องต้มจนน้องสุกมากนะคะเอาแค่น้องแบบ 80% อะไรอย่างเงี้ย 75-80% พอเนื้อหมูของน้องแบบเริ่มสุกเริ่มสีเริ่มเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเอาน้องขึ้นได้เลยนะคะพอเอาน้องขึ้นมาพักน้องไว้แป๊บนึงให้น้องเริ่มเย็นนิดนึงนะคะน้องเริ่มเย็นเริ่มจับได้แล้วนะคะเราก็จะมาทำการเจาะรูน้องกันค่ะทุกคนเราก็ทำการแทงลงไปเลยค่ะทุกคน แทงลงไปบนหนังของน้องเลยนะคะเราก็จะมาบั้งน้องกันค่ะ บั้งตรงนี้อีกทาง เวลาแบบว่าทอดเสร็จจะได้แบบมีความเป็นแบบดาวกระจายอย่างนี้นะคะหมักตัวหมู3ชั้นกันค่ะทุกคนคือนี่เลยน้ำส้มสายชูนะคะในถาดของเราที่เราเตรียมไว้น้ำปลาจ้าคือบางคนอาจจะใช้เกลือแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบแต่เชอเป็นคนที่ชอบกลิ่นน้ำปลามากความหน้าส่วนที่เป็นส่วนหนังเนี่ยลงไปในน้ำที่เราหมักเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลย พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะเรากลับด้านน้องนะคะน้ำหมักบ้างนะคะทุกคนเราก็แบบกดๆนวดๆเขาหน่อยค่ะหลังจากที่เราหมักอันนี้นะคะได้ที่แล้วนะคะ air fryer ของเรานะคะหม้ออบลมร้อนครั้งแรกคือเราจะเอาด้านเนื้อขึ้นก่อนนะคะใช้ไฟ200เวลาประมาณ10นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันก่อนว่ามันโอเคไหมนะคะนี่เราดึงนี่ออกมาด้านหนังลงไปข้างล่างนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดเลย ตั้งเวลา10นาทีค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เข้าไปเลยระหว่างที่น้องหม้อทอดนะคะเราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บกันค่ะทุกคนฉันก็จะมีกระเทียมค่ะแล้วก็มีพริกจินดาแดงค่ะพริกขี้หนูนะจ๊ะมีมะนาวค่ะ3ลูกด้วยกันแซ่บๆยั่วๆรากผักชีนะคะเลย ตามด้วยพริกขี้หนูจ้า รากผักชีนะคะใส่ลงไปเลยบีบมะนาวลงไปเลยค่ะทุกคน3ลูกนะคะ เดี๋ยวเราทำไปชิมไปแล้วกันเนาะ กะเอาเหมือนเดิมทุกคน จะตัดรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงนะคะทุกคน ปิดฝาเตรียมปั่นกันเลยจ้า เสียงจะดังนิดนึงนะ ขอแอบชิมรสนิดนึง แซ่บมาก แซ่บมาก ผักชีนะคะโรยลงไปเลยคุณแม่ อุ้ยน้องนั่งปิ๊งแล้วเฮ้ยดูดีเอากลับด้านเอาด้านหนังขึ้นมานะคะ เย้ เฮ้ย ดูดีมากนี่เสียงว่า โอ้ยหั่นง่ายมาก ออกไปแล้วทุกคน สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ยเนื้อมันนุ่มมากเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะอยากกินแล้ว เย้ถึงเวลาที่รอคอยแล้วค่ะทุกคนหมูกรอบสดๆที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะที่เราปั่นกันไปสดๆเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันผักนะคะจะมีมะเขือเทศเชอรี่นะคะแล้วก็มีแตงกวามีถั่วพลูขึ้นช่ายสดเชอชอบกินขึ้นช่ายสดมากแล้วก็มีผักชีนะคะพริกหนุ่มย่างเอ้ยหรือว่าพริกหยวกย่างอะไรเงี้ยอร่อยมากทุกคนทนไม่ไหวแล้วพูดเลยว่าขอกินหน่อย เรื่องเสียงกรอบปะมันดีมากอะทุกคน มันดีมากๆรสชาติแบบ รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากเลยอะ คือทำไมถึงทำของอร่อยขนาดนี้ได้วะ มันดีมากเลยอะ อร่อยมาก อร่อยมากๆอะทุกคน รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก มันแบบ มันกรอบกำลังดีสมกับความรอคอยของเรารอนานมาก น่ะอร่อยจริงทุกคน หมูมันแบบ ดูความกรอบดิคือนี่พริกหนุ่ม เอาไปใส่หม้อทอดเมื่อกี้ จุดนี้ข้าวต้องมา รู้สึกประทับใจในตัวเองมากๆจริงๆ แซ่บๆแม่ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ แล้วพออะไรที่มันรสจัดมันก็จะแบบแซ่บ ถ้าสมมติว่าใครมีสูตรอื่นหรือว่าสูตรไหนที่บอกว่าเฮ้ยสูตรนี้ไม่อร่อยอีกสูตรอื่นอร่อยกว่าอย่างเงี้ย แนะนำเชิญเข้ามาได้นะคนเชิญจะลองทำตามแล้วกินให้หมด บอกเลยว่ารักหมูกรอบมากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าสูตรไหนอร่อยนะทุกคน ถ้ามีสูตรที่อร่อยกว่าเดี๋ยวเชิญลองทำมีความสุขมากๆคืนนี้คือ นอนหลับสบาย เก่ง